นะครับ เรียนท่านผู้อำนวยการท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับกับผมในนามตัวแทนของท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับและขอขอบคุณทางโครงการระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติ
ต้องขอ ขอบคุณท่านประชาท่านตัวแทนประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับท่านฉัตรชัย ในวันนี้ก็ทางปตท.รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้ ได้พบท่าน นายกท่านประธานแล้วก็พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วที่เรามาเจอกันที่นี่ ก็คิดว่าการดำเนินงานโครงการน่ะ จำเป็นที่จะต้องมีการพบปะพูดคุยกัน ในทุกๆทุกๆส่วน รวมถึงส่วนที่อยู่วันนี้คือส่วนของท่านสื่อมวลชนทุกท่าน
นะคะลำดับต่อไปนะคะก็จะเข้าสู่ในส่วนของการชี้แจงท่านต่อมานะคะคุณกิตนัยฤกษ์สมบูรณ์สิรินะคะวิศวกรอาวุโสค่ะ ลำดับต่อไป
การดำเนินโครงการนะครับพาโครงการระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติบนบกจากบางปะกงไปโรงไฟฟ้าพระนครใต้ของปตท.นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางพี่ๆสื่อที่ช่วยเป็นสื่อกลางนะครับในการเป็นส่วนหนึ่งในการ ซึ่งโครงการระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติที่ปตท.กำลังดำเนินการนี้อยู่นะครับก็อย่างที่การนะครับกิจกรรมแรกคือเรื่องของการศึกษาและจัดทำตัวรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่าการขึ้นทะเบียนกับสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี หกห้า นะครับอันนี้จะเป็นแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศนะครับที่แสดงตำแหน่งแนววางท่อนะครับจะเป็นสังเกตว่าผ่านตรงไหนบ้างนะครับอันนี้หลังจากที่สิ้นสุดที่ตำบลหอมศีลที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับจะเห็นว่าแนววางท่อเนี่ยเป็นไปตามใต้แนวสายส่งไฟฟ้าแรงสูงนะครับพื้นที่ในช่วงแรกๆของโครงการเนี่ยฉะเชิงเทราหรือว่าบางบ่อเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ทางเกษตรกรรมก็คือเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะครับหลังจากสิ้นสุดที่หอมศีลฉะเชิงเทรานะครับแนววางท่อจะเริ่มเข้าสู่ที่สมุทรปราการที่อำเภอบางบ่อนะครับก็จะเป็นตำบลบ้านระกาศกับตำบลคลองด่านพื้นที่ของบางพลีใหญ่นะครับก็จะเริ่มที่ตรงบริเวณหมู่บ้านราชธานีที่หมู่สิบแปด
ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยทางปตทก็อยู่ระหว่างการหารือในส่วนของรายละเอียดนะครับเรื่องของงานวางท่อยังจะมีการย้ายฝั่งแล้วนะครับแนวท่อเนี่ยจะมาอยู่ฝั่งขวานะครับห่างจากตัวความลึกเนี่ยแนวท่อเดิมเนี่ยจะมีความลึกอยู่ประมาณสักสองเมตรหรือสามเมตรนะครับแต่ว่าแนวท่อเส้นใหม่เนี่ยใช้วิธีการดันลอดครับโดยหลักก็คือเป็นการเตรียมบ่อไว้สองฝั่งนะครับระยะห่างก็อาจจะพิจารณาตามสภาพพื้นที่ได้ตั้งแต่หกจะล่อวิธีการดันลอดระยะยาวนะครับอย่างที่ได้เรียนว่าก็จะเป็นการเตรียมบ่อไว้สองฝั่งนะครับ นะครับแล้วก็ในเรื่องของการออกแบบในส่วนของความปลอดภัยเองเนี่ยทางปตท.เองก็อ้างอิงตามมาตรฐานของทางประเทศสหรัฐอเมริกาคือเรียกว่า เอ เอส เอ็ม อี บี สามสิบเอ็ดจุดแปด นะครับตรวจสอบรอยเชื่อมทุกรอยด้วยการเอ็กซเรย์นะเพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกรอยเนี่ย ความหนาท่อนะครับเรื่องของความสมบูรณ์ของผิวท่อนะครับแล้วก็เรื่อง ครับนี่ก็จะวิ่งอยู่ใต้ดินนะครับ
ตัดแยกจุดที่หนึ่งคือบล็อกวาล์วต้นต้นทาง บล็อกวาล์วถัดจากจุดที่เกิดเหตุ แล้วก็ตรงจุดตรงกลางที่เกิดเหตุมันจะเป็นการระบายสามจุดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสริมอีกนิดนึงนะครับ ที่เปรงเนี่ยที่ว่ามันนานหน่อยเนื่องจากว่าเราปิดสองท่อ แต่ตรงนั้นมันสามสิบสองกิโล
ที่ที่ถามตรงนี้เพราะว่าก็นอกจากสื่อแล้วก็เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพราะว่าบ้านอยู่แนวนั้นเหมือนกัน นะครับ เพราะว่าลำพังไม่มี เรื่องการก่อสร้างเนี่ย มันก็ติดมากพออยู่แล้ว ก็เลยอยากจะบอกว่า ถ้าเกิดเป็นไปได้ไม่ไม่แน่ใจว่าอาจจะบูรณาการกับ กรมทางหลวงแล้ว ในเรื่องของขุดเจาะครับ อยากจะให้ทำซะทีเดียวไปเลย ไม่ใช่ว่าไฟฟ้าลงทีประปาลงที อยากจะให้ทำซะทีเดียวไปเลย ไม่ใช่แล้วก็กบทีเดียวไปเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งพอดีเมื่อกี้ได้ดู นวัตกรรมอะครับคำว่ากระสวย ปีหนึ่งนี้ เรา ตรวจเช็คประมาณกี่ครั้งครับ ต่อปี
เจ้าหน้าที่นะครับอันเนี้ยก็ทุกทุกสัปดาห์แล้วก็ตรวจสอบด้วยตอนเนี้ยเอาโดรนเข้ามา
นึกอยากจะเจาะก็มาเจาะเจาะไม่ได้ นะครับ แล้วก็ที่ให้ความห่วงใยแนวลงลงเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยเป็นสถานที่ที่ทำมาหากินของคนยากคนจน บางทีเขาก็ไปลุกล้ำเห็นว่าความลึกเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ ห้าเมตร ผมเชื่อแน่ว่าแค่ห้าเมตรเนี่ย ถ้าคิดจะจะทำอะไรเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก
ต้องการให้มันมั่นคง แล้วก็ ไอ้ห้าข้อที่เราเรียนทุกท่านนะฮะในเรื่องของวิศวกรรม เศรษฐศาสตร์การลงทุน ในเรื่องของการทำงานเพื่อพลังงานของประเทศครับ ขอบคุณครับ
ค่ะได้ค่ะ